จ้าคุณพี่ตรงนี้เป็นไงครับศาลเจ้าแม่ตะเคียน
ก็อ๋อมีคนเขาขอได้นะเขามาเขย่าติ้ว
ครับ
แล้วเขาก็ได้เมื่องวดเจ็ดเก้าอ่ะ
อืม
ขอได้
อืม ขอยังไงครับคุณป้าครับ
มีหลานไปสอบไฟฟ้า
ครับ
ไปสอบไฟฟ้าก็ สอบติดสองคน
สวัสดีครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้ พามาที่ อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี วัดต้นเชือก อยู่ตำบลบ้านใหม่ อำเภอบางใหญ่ จังหวัด นนทบุรี เป็นวัดที่เก่าแก่ และมีความศักดิ์สิทธิ์ เป็นอันมากครับ โดยมณฑป ประดิษฐาน หลวงพ่อวิหารอู่ทองที่ ชาวบ้านในละแวก ใกล้เคียง นับถือเป็นอันมาก ตอนนี้เราก็อยู่หน้าวัดแล้ว ครับ ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ หนุ่มออนทัวร์เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ครับด้านทางเข้าวัด ก็จะมี ตู้ ฆ่าเชื้อ เป็นตู้น้ำยาฆ่าเชื้อ โควิดนะครับ ที่ทางเจ้าวาดท่าน ได้มาติดตั้งเอาไว้ ให้สาธุชนหรือคนที่จะมาทำบุญ ได้เข้ามาทางด้านนี้ครับ ฆ่าเชื้อก่อนที่จะเข้ามณฑป ที่ประดิษฐาน หลวงพ่อวิหารนะครับ ด้านนี้ก็จะมีพิธีกรรมการ ถวายสังฆทาน นะครับ ด้านหน้าของ มณฑปของหลวงพ่อวิหาร ทางขึ้นก็จะ อยู่ ตรงข้ามกับ กิจกรรม ถวายสังฆทานนะครับ อยู่ตรงข้ามกันเลย เดินขึ้นมาก็จะเจอมณฑปของ หลวงปู่วิหารนะครับ หลวงพ่อวิหารที่ชาวบ้านนับถือ และศักดิ์สิทธิ์เป็นอันมากนะครับ ในแถบของจังหวัดนนทบุรี ส่วนโบสถ์หลังเก่า ก็ที่ทลายไปนี่สร้างมาใหม่นะครับ ด้านนี้เป็นโบสถ์ที่สร้างมาแล้ว นะครับ ด้านในก็จะ ประดิษฐาน หลวงพ่อวิหาร มาก็จะมี ธูปเทียนไว้ บริการ สาธุชน วัดต้นเชือกตั้งอยู่เลขที่แปดหมู่สี่นะครับ ตำบลบ้านใหม่อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี สังกัดคณะสงฆ์ฝ่ายมหานิกายครับ วัดต้นเชือกถูกสร้างขึ้นในราวปีพ.ศ. สองพัน สามร้อยยี่สิบสี่ นะครับ โดยที่ ไม่ทราบว่าท่านใด เป็นผู้สร้างไว้ นะครับ และในอดีตในบริเวณของวัด ต้นเชือกนี้ก็จะเป็นที่ลุ่ม ต่ำนะครับ หน้าน้ำก็จะมีน้ำมาท่วมเป็นประจำในหน้า ของทุกปีนะครับ สาธุชนโดยรอบก็ จะมีอาชีพ ทำไร่ทำนาทำสวนนะครับ เป็นส่วนมาก บางปีก็จะไม่มีพระมาจำพรรษานะครับ ต่อมาในปีพ.ศ. สองพัน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ทางวัดก็ได้เจริญรุ่งเรืองมาเรื่อยๆนะครับ และได้ผูกพัทธสีมาในปีพ.ศ. สองพัน สี่ร้อยเก้าสิบสาม ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาก็ เจริญรุ่งเรืองมาเรื่อยๆนะครับ ทางด้านของ มณฑป ของ หลวงพ่อวิหาร ก็จะมีสาธุชนมา ทุกวันนะครับ มากราบไหว้ ขอพร หรือบนบานศาลกล่าวก็จะได้ดังที่ บนเอาไว้นะครับ และศาสนสถานที่สำคัญนะครับ ก็จะเป็น พิพิธภัณฑ์จัดแสดง สามเจ้าอาวาสนะครับ สุนทรภู่ นายมีเป็นอีกด้าน หลังของวัดนะครับ ติดคลองบางใหญ่ เดี๋ยวเราจะได้พาไปชมนะครับ
สวัสดีครับคุณพี่ครับ ตรงนี้อยู่แถวนี้ใช่ไหมครับคุณพี่ครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ นี่มาทุกวันไหม
ไม่ทุกวันค่ะ
อืมไอ้โบสถ์นี้ ตอนอันนี้วัดนี่เก่าแก่ยังพี่
เก่าแก่มาก
อืมสร้างราว
ก็ก็ หลายปีแต่นี่คนนี้เขาจะอยู่ที่นี่ทำบุญที่นี่ประจำค่ะ
อ๋อ
เพราะหนูก็อยู่ที่นี่แต่ไม่ค่อยได้มาทำบุญที่นี่
ครับอืม
แต่เวลามีงานมีอะไรก็จะมาที่นี่ค่ะ
จ้ะอืมก็จะมาทุกวันพระเลย
นี่ อยู่ค่ะ
จ้าสวัสดีจ้าคุณพี่ อยู่แถวนี้เนาะพี่เนาะ มาทุกวันพระเลย
ไม่ไม่ค่อยได้มา แต่ก็อยู่ใกล้มันวัดนู้นมันใกล้กว่าก็ไปวัดนู้นนะ
จ้ะอืมนานๆมาครั้งหนึ่ง
<laughs> ก็ไม่นานเท่าไหร่
ก็ไม่นานเวลามา
มาบ่อยๆครับ
บนมาอะไรก็มาที่นี่
ก็ศักดิ์สิทธิ์มากใช่ไหมป้าตรงนี้
ได้ ตัวศักดิ์สิทธิ์มากค่ะเนี่ย ถ้าว่าลองมีอะไรอ่ะ
อืม
ถ้าว่ามีอะไรที่งานวัดเนี่ยนะไม่บอกเล่าเล่นไม่ได้นะ
ครับอืม โอ
ดีมากอ่ะเนี่ยต้องมาขอพรให้ค่ายโควิดไปหมดเลย
้ จ้ะ อืมขอนี่ก็ได้ดั่งใจเนาะ
สงสารคนนะเออสงสารคนด้วย
อืม ครับครับ
ครับด้านพระอุโบสถที่สร้างใหม่ก็ดูคร่าวๆแล้ว คืบหน้าไปประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ท่านเจ้าอาวาส หลวงพ่อชัยท่านบอกว่า ก็สร้างไปเรื่อยๆนะครับ สร้างแทนหลังเก่าที่พังทลายไปเมื่อปีพ.ศ. สองพัน ห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ ฝั่งตรงข้ามพระอุโบสถนี้ก็จะเป็น คลองบางใหญ่นะครับในสมัยก่อนก็จะใช้ทาง คลองนี้ เดินทางหรือไปมาหาสู่หรือมาที่วัดนะครับ คลองด้านนี้ก็จะมี ศาลเจ้าแม่ตะเคียนนะครับ ศาลเจ้าแม่ตะเคียนทองนะครับ ท่านที่มากราบหลวงปู่ ขอพรหลวงพ่อวิหารเสร็จแล้วก็อย่าลืมมา ขอพรเจ้าแม่ ตะเคียนด้วยนะครับ อาจจะมีโชคมีลาภ ได้เลขเด็ดเลขดีกลับไป นะครับ นี้เป็นวิจารณญาณ ในการชมนะครับ เผื่อท่านจะมีโชค ใหญ่ก็เป็นได้นะครับ คนแถวนี้เขาบอกว่า มีคนถูก รางวัลถูกลอตเตอรี่กันมาหลายคนแล้วนะครับ
ดีครับคุณป้าครับ
สวัสดีค่ะ
ช่วงนี้อยู่ที่วัดต้นเชือกเนาะ
ใช่ค่ะ
บางใหญ่นนทบุรีครับ
ใช่ค่ะ
คุณป้ามีอะไรขายบ้างครับที่วัดเนี่ย
ตอนนี้มีขนมจีนตีนไก่ค่ะ น้ำยาป่า น้ำยากะทิ ถ้าบางวันก็มีแกงไตปลา
ครับ ครับ
มี แล้วก็มี แคบหมู
ครับแคบหมูด้วย
อย่างติดมันไร้มัน
อ่า
แล้วก็มีลูกชิ้น
ครับ
มีลูกชิ้น แล้วก็มี เกี๊ยวค่ะ
อ๋อมีเกี๊ยว
ค่ะ
มานั่งทานได้แต่ก็ต้องเว้นระยะเนาะคุณป้าเนาะ
ค่ะ
ว่าช่วงนี้ก็โควิดยังไม่ซา
ค่ะ
ทางเราก็ทางวัดก็จะมีน้ำยาฉีด
แต่ตรงนี้มันโล่งอากาศดี
อ่าครับ
มาทำบุญก็แวะชิมขนมจีนน้ำยาได้นะคะ
ครับ จ้ะป้าก็อยู่แถวนี้
<laughs> บ้านป้าอยู่เลยตลาดอยู่ซับบางใหญ่
อ๋อครับแล้วหลวงพ่อวิหารนี่ศักดิ์สิทธิ์ยังไงบ้างครับเคยมีประสบการณ์ไหม
ศักดิ์สิทธิ์ค่ะ เคยขอได้
อืมขอยังไงครับคุณป้าครับ
มีหลานไปสอบไฟฟ้า
ครับ
ไปสอบไฟฟ้าก็ สอบติดสองคน
หมายถึงว่ามาบนไว้อย่างนี้มาขอไว้อย่างนี้นะฮะ
ครอบครัวเดียว บนไว้ค่ะ บนไข่ร้อยใบ
อ่ะ
ประทัดหมื่นดอก
อ๋อทัดหมื่นดอกเลยโอ้โห
ค่ะ แล้วก็เขาขอว่าอย่าให้เขาเขาสอบภูมิภาคนะ ไฟฟ้าภูมิภาค
ครับ
ขอว่าอย่าให้ไปลงไกลให้ลงใกล้ๆบ้านเขาก็ได้ที่
ครับ
คนพี่ได้ที่จังหวัดจันทร์ที่เขาสอยดาว
ครับ ครับ
คนน้องลงที่บางละมุง
อ๋อได้ทั้งได้ได้ทั้งสองคนเลย
ค่ะ
แล้วก็มาแก้บนเรียบร้อยแล้ว
ยัง
ยัง
แก้ไปทีหนึ่งแล้วก็
อ๋อเหลืออีกหนึ่งคน
ค่ะ
อ๋อครับ
แก้ตอนที่ว่าให้ให้สอบติด
อ๋อจ้ะ
แล้วก็มาบนรอบสอง
ครับอ๋อรอบสอง
อย่าให้ตกไกลให้อยู่ในละแวกนี้
อ๋อครับนะครับเพื่อนๆที่
<laughs> แล้วพอเอิญก็มาติดโควิดพอดี
ที่จะมา ครับครับโอ้โหนี่เนาะนี่นี่คือคุณป้าที่ที่อยู่ที่นี่เนาะ
ค่ะ
ถ้าใครจะมาขอบนหรือว่ามาขออะไรที่จะให้เราสำเร็จก็มาที่วัดต้นเชือกนะครับ Google Map ก็ยิงมาที่วัดต้นเชือกเอ่อตำบลบ้านใหม่เนาะคุณป้าเนาะ
ใช่ค่ะ
อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนท์ครับครับโอ้
แวะมาแวะชิมนะคะ
มา ครับแวะมาหาคุณป้าด้วยนะมานั่งคุยได้นะครับอาจจะมีเหรียญได้อาจจะมีเหรียญกลับไปก็ได้นะครับนะครับเพื่อนๆญาติคุณพี่ตรงนี้เป็นไงครับศาลเจ้าแม่ตะเคียน
ค่ะอ๋อมีคนเขาขอได้นะเขามาเขย่าติ้วแล้วเขาก็ได้เมื่องวดเจ็ดเก้าอ่ะ
ครับ อืม เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้างวดที่แล้วมั้งเจ็ดเก้าข้างบนอ่ะ
อืม อ๋อ ครับ
เขาถูก
อืมถูก
เขาน่าจะได้เยอะอยู่เขาซื้อชุด
แล้ว
ชุดใหม่มาให้เลยสีม่วงเนี่ยชุดใหม่มาให้
เนาะโอ้พี่ต้องมาก่อนใช่ไหมพี่
เอามาก่อนมาก่อนหวยออก
มาก่อนสักสักวันหนึ่งสองวัน
เออสักวันสองวัน
อ๋อเจ้าแม่ตะเคียน
มา มาขอมาเขย่าติ้วเนี่ย
เขย่าติ้ว
อ่าแล้วเขาได้เลขไป
ก็ อันนี้ก็สุดแล้วแต่ความเชื่อของส่วนบุคคลเนาะคุณพี่เนาะ
ใช่แล้วแล้วแต่ใช่
ถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาเสี่ยงโชคหรือจะมาขอก็ลองมากันได้เราไม่ว่ากันอันนี้สุดแล้วแต่
ใช่แล้วจ้ะไม่มีใครว่ากัน
จ้ะ
มาลองดู
จ้ะขอบคุณคุณพี่มากเลย
โชคดีก็ได้ลองโชคดีก็ได้ได้ไป
ได้เยอะอ่าโชคใครโชคมันว่างั้น
ได้ฮะโชคใครโชคมัน
นะครับโอ้โหขอบคุณคุณพี่มากเลยนะครับ
จ้า
ครับด้านริมคลองนี้ก็จะมี ทั้งร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมก็จะพาไปชมตอนท้ายๆนะครับเป็นก๋วยเตี๋ยวปิ่นโต ห้อยขานะครับ ของเจ๊พึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมช่วงนี้ก็เดี๋ยวแวะ พิพิธภัณฑ์ กุฏิ สามเจ้าอาวาสนะครับของวัดต้นเชือก ก็จะเป็นหอระฆังเก่า นี่ก็จะเป็นโซนของพิพิธภัณฑ์นะครับ สามอาจารย์และก็ เป็นเรือนสุนทรภู่นายมีนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปชมกุฏิ สามเจ้าอาวาสก่อนนะครับ จะเป็นทรง บ้านไม้เก่านะครับ องค์แรกก็จะเป็นท่าน พระอธิการภัยนะครับหรืออาจารย์ภัย ครับ องค์ที่สองก็พระครูนนทกิจพิสารนะครับ อาจารย์ เพลินนะครับ และองค์ที่สามนะครับพระครูบริหารวิสุทธิ์วิสิทธิ์นะครับ ท่านเป็นสามเจ้าอาวาสนะครับของวัดต้นเชือกนะครับหรือชาวบ้านก็เรียกองค์ที่สามนี้ว่าอาจารย์ทองย้อยนะครับ นี่เป็นเรือนไม้เก่า ทาง พิพิธภัณฑ์นะครับด้านนี้ก็จะเป็น เรือนสุนทรภู่นะครับ มีประวัติ ว่าท่านสุนทรภู่ได้ล่องเรือมา ทางด้านของบางใหญ่นะครับนี่ก็เป็นเรือนไม้เก่า แล้วก็ด้านในนะครับด้านในก็จะมี ภาพ วาด นะครับ เป็นภาพ วาด ในสมัยก่อนนะครับ แล้วก็มีประวัติความเป็นมาของ วัดต้นเชือกนะครับของประวัติของ สุนทรภู่นะครับ สุนทรภู่นายมีนะครับ ด้านในเรือนไม้ก็จะมีพุทธประวัตินะครับ ของสุนทรภู่แห่ง วัดต้นเชือก มีประวัติ ความเป็นมาของ สุนทรภู่ นายมีนะครับ หลังนี้ก็จะมีสองชั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ชั้นล่างของเรือนไม้สุนทรภู่นะครับ ร้อยเรียงไว้อย่างสวยงามนะครับ เป็นพุทธประวัติ เป็นบ้านไม้เก่านะครับ
ครับเพื่อนๆตรงนี้ก็จะเป็นหอฉันนะครับ หอฉัน หลังเดิมนะครับ หลังเดิมหลังเก่าแก่เลยนะครับ นี้ก็จะสังเกต ดูได้ว่า ช่วงล่างก็จะยกพื้นสูงนะครับเพราะว่าถ้าเป็นน้ำหลากนี่ก็ น้ำก็จะมาเยอะนะครับ น้ำก็จะมา ครับนี่เป็นหอฉันด้านในนะครับ นี่ทุกเช้าก็ พระอาจารย์ ทุกรูปที่อยู่ในวัดต้นเชือกตรงนี้ก็ จะมา ฉัน ก็ดูแล้วก็จะเป็น หอฉันที่ เก่าแก่นะครับ หอฉัน ก็สร้างมาพร้อมกับ วัดเลยนะครับ หอฉันดูรวมๆเป็น หอฉันที่เก่าแก่มากนะครับ นี่เลยครับ ก็จะเป็น สองชั้นนะครับสมัยก่อนช่วงนี้ก็ จะเป็นพระ นะครับพระภิกษุสงฆ์นั่งฉันอยู่ แล้วถ้าเป็นพักล่าง นะครับพักล่างที่ ต่ำลงมานะครับก็จะเป็นของ ญาติโยมที่มา ถวาย เพลหรือถวายเช้าหรือถวายเพลนะครับก็จะนั่งรับพรอยู่ด้านล่างนะครับอันนี้เป็นหอฉันที่ หาดูได้ยากแล้วนะครับสมัยก่อน นะครับ
และกราบขอบพระคุณพระอาจารย์เจ้าอาวาสนะครับ พระอธิการวรรณชัยนะครับหลวงพ่อชัยนะครับขอกราบขอบพระคุณพระอาจารย์เจ้าอาวาสมากนะครับ และสุดท้ายนี้อย่าลืมนะครับกดติดตามกด ซับสไครบ์ หนุ่มออนทัวร์ด้วยนะครับ ก่อนจะกลับแวะมารับประทานก๋วยเตี๋ยว ปิ่นโตห้อยขานะครับของเจ๊พึ่ง นะครับด้านนี้เลยหน้าเรือนสุนทรภู่นะครับ เป็นก๋วยเตี๋ยว ปิ่นโต ห้อยขานะครับ รสชาติอร่อยมากนะครับ อย่าลืมแวะมาทานกันก่อนกลับนะครับ มีทั้งน้ำทั้งก๋วยเตี๋ยวหลายอย่างนะครับ ก๋วยเตี๋ยวปิ่นโตห้อยขานะครับ รสชาติเด็ด รสชาติอร่อยถูกปากแน่นอนนะครับก่อนกลับอย่าลืมนะครับ ท่านใดที่มาวัดต้นเชือกแล้ว ไม่ได้มารับประทาน ก๋วยเตี๋ยวปิ่นโตห้อยขานะครับ ก็เท่ากับว่าไม่ได้มาถึงวัดต้นเชือกนะครับเพื่อนๆครับ ครับและสุดท้ายนี้ ฝากเพื่อนๆ กดติดตามกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆที่จะอัพลง อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตาม หนุ่มออนทัวร์ เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยขอบคุณครับ